ใช่ไม่ใช่ แปลว่าท่านไม่กล้าเปลี่ยนแปลงและท่านจะเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งได้อย่างไร ผมยกตัวอย่างง่ายๆแค่นี้ ที่ประชุมก็ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าพวกเราเนี่ยซึ่งเป็นเยาวชนแล้วก็ เป็นดอกไม้มีความหวังเหมือนที่หัวหน้าพรรคธนาธรพูดบ่อยๆนะครับเรามีความฝันเรามีความหวัง และเราเชื่อว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงได้ อย่าให้ อุปสรรคของวิธีคิดของกลุ่มชนชั้นนำที่ผ่านมาเนี่ยมาครอบ มาบอกว่าเฮ้ยเด็กมันคิดไม่ได้ว่าเรื่องพราหมณ์ ต้องมีคนหนุนหลัง ผมนี่พออ่านข่าวแล้วขำครับ ผมเชื่อว่าในศักยภาพของ เยาวชนยุวชนพวกเราที่คิดเป็นทำเป็น และระบบการเป็นสร้างเครือข่ายนะครับ ผมให้คำนิยามของการสร้างเครือข่ายไว้อย่างนี้นะครับ การเป็นเครือข่ายไม่มีสายการบังคับบัญชาโดยให้ค่าความไว้วางใจเชื่อมโยงไว้ด้วยไมตรีจิต ผูกมิตรเพื่อแลกเปลี่ยน หมุนเวียนเป็นเจ้าภาพ ทุกคนต้องทราบอุดมการณ์ถักทอสารรูปแบบ มาตรฐานแนบร่วมต่อสู้เรียนรู้เพื่อปกป้อง มีอำนาจต่อรอง นำไปสู่ความเป็นพี่น้องอย่างเท่าเทียม นี่คือคำนิยามของคำว่าเครือข่ายที่พวกเราทุกคนต้องกลับไปทำที่บ้าน ทำได้ไหมครับ ไปหาเพื่อน ชวน ไอ้นั่นประธานสภาผม คนนั้นประธานสภาผมนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจของกลุ่มยุวชนประชาธิปัตย์ตรงโน้นด้วย นะ ไปทำให้เพื่อนเพื่อนของเราเป็นเครือข่ายให้เขาชอบ ให้เขาเชื่อ และชวนมาช่วยพวกเราในการทำงานให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง อย่าให้ใครมาตราหน้าได้และผมเชื่อมั่นจริงๆว่า ยุวชนเยาวชนที่ทำเครือข่ายมาตลอดโดยเฉพาะเมื่อเช้าผมเจอท่านหนึ่งที่เป็นยุวชนเป็นรุ่นแรกๆปีสี่หกก็อุตส่าห์มาก็ต้องขอบคุณแล้วก็การสร้าง รุ่นรุ่นต่อๆมาเนี่ยครับคือการสร้างความเข้มแข็งผมให้คำนิยามไว้แล้วนะ ผมให้หัวใจนักปราชญ์ไว้อีกนิดนึง หลายท่านยังเรียนไม่จบนะหัวใจนักปราชญ์จำได้ไหมครับ สุจิบุริใช่ไหม ผมให้เหลือกว่านั้นอีก ฟังเยอะๆคิดวิเคราะห์เป็น ถามให้ตรงประเด็น เขียน จดบันทึก อ่านเยอะๆพิมพ์สื่อสารได้ ทุกคนพิมพ์ใช้เน็ต ใช้โทรศัพท์มือถือ นะครับหัวใจนักปราชญ์ลักษณะแบบนี้จะทำให้ท่านเป็นคนที่เข้มแข็ง นั่งแถวหน้านะครับ วาจาคมคายแต่งกายต้องสง่า ทีท่าต้องน่าสนใจ คำพูดไหนต้องคมสั้นเร็วกระชับ ใครลุกไปฉี่ผมบอกเลยว่าเสียดายที่ที่ผมมายืนพูดตรงนี้ท่านจะขาดอะไรไปประเด็นอะไรหลายอย่างไป นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมาเล่าประสบการณ์งูเห่าแปดสิบล้านให้ฟัง นะ ว่าทำไมผมไม่ขายอุดมการณ์ แล้วก็ช่วงแรกๆก็จะไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็สามารถตั้งคำถามนะครับ ตั้งคำถามให้ เป็น two way communication ได้เลยนะครับท่านเป็น พลเมืองในระดับที่เหมือนในคลิปไหมครับที่ท่านดูคลิปที่เขาแชร์แชร์มาที่รถยนต์จอดปุ๊บตรงไฟตรงทางม้าลายอ่ะ แล้วมีคนเดินข้ามทางม้าลายอ่ะข้ามรถคันนั้นอ่ะ เคยเห็นไหม เคยเห็นใช่ไหมเออท่านกล้าทำระดับนั้นไหม มีคนบอกกล้ามีคนว่าโอ้กูไม่ค่อยมั่นใจว่าแม่งชกกูหรือเปล่าวะ
พวกทำมาแล้ว
วันนี้คนที่เป็นพลเมือง ต้องมีความกล้าในหัวใจครับ วันที่มีการปฏิวัติรัฐประหารยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดผมเป็นข้าราชการประจำ ผมรับไม่ได้ครับ รุ่งเช้า ผมเอาเสื้อทหารมาใส่ ยืมผ้าถุงเมียมานุ่ง ถือป้าย เขียนภาษาอังกฤษบอก fuck junta get out coup d'etat หน้าป้ายศาลากลางจังหวัดกระบี่ ลงในสื่อโซเชียล เสียดายว่าใส่แว่นตาดำมันจำผมไม่ได้ มันเล่นงานผมไม่ได้แต่เรากล้าแสดงออกครับ มีการปิดถนนประท้วงไม่ว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงผมไปมาหมดครับ ข้อเท้าพลิก ใส่เฝือก ก็ยังถ่อไปเพราะเรามีอุดมการณ์อันมุ่งมั่นว่าประชาธิปไตยคืออำนาจสูงสุดของพี่น้องประชาชน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการสร้างเงื่อนไข คำว่าประชาธิปไตย ประเทศไทยเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมครับ ประชาธิปไตยแบบไทยๆคือถ้าเติมแบบไทยๆเข้าไปกลายเป็นข้อยกเว้นหมดเลย ซึ่งไม่ถูกต้อง จงลบความคิดนี้ออกจากสมองของท่าน ประชาธิปไตยในนานาอารยะมีแบบเดียวครับ อย่าเติมคำว่าไทยๆลงไปพอเติมคำว่าไทยๆกลายเป็นข้อยกเว้น ซึ่งเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง พูดถึงเรื่องประชาธิปไตยพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญ มันต้องพูดถึง เผด็จการด้วยถูกไหม
เผด็จการประชาธิปไตย
เผด็จการประชาธิปไตยมันคำเดียวกันไหมวะถามหน่อยดิ ที่ได้ยินถ่ายทอดทางสภาเนี่ยผมถามหน่อยดิ ผมก็นั่งฟังงงอยู่พักหนึ่งมันเป็นวาทกรรมครับ ซึ่งมันจริงๆมันก็คือคำที่ต้องแยกกันประชาธิปไตยก็คือประชาธิปไตยเผด็จการคือเผด็จการ นักการเมือง ท่านว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนักการเมืองไหม เป็นไหม มีคนบอกไม่มีคนบอกเป็น นักการเมืองคือคนที่มีหน้าที่บริหารจัดการทรัพยากร ของส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นในตำบล มาจากการเลือกตั้งคือนายกอบตนายกเทศมนตรี นายกอบจผู้ว่ากทม นะครับหรือนายกรัฐมนตรี คนที่มาบริหารจัดการทรัพยากรของพวกเราในภาพส่วนรวมคือนักการเมืองทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาคือนักการเมือง ผมยืนยันว่าเขาคือนักการเมืองและเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย ซึ่งเขาพยายามปฏิเสธ เพราะถ้าเพราะถ้าเขายอมรับแปลว่าขาดคุณสมบัติในการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี กฎหมายเขียนไว้นี่ครับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมถามว่าที่ท่านดูการอภิปรายในในสภาเนี่ยเห็นไหมฮะ ทางทางฝ่ายค้านก็พยายามจะยก คำนิยามอะไรต่างๆว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแน่นอนผมเองผมก็บอกว่าเฮ้ย ยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้กินเงินเดือนของภาษีภาคประชาชน นะครับที่สำคัญคือท่านรู้ไหมครับว่ามีมีพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่ของรัฐปีสองห้าสี่สอง นายกรัฐมนตรีก็ต้องมีบัตรนะ แปลว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไหม เป็นแน่นอนครับ แต่คนที่ออกมาบิดเบือนออกมาแถคือใคร ผู้อาวุโสใช่ไหม ผู้อาวุโสทำตัวเป็นผู้ถือกฎหมายของประเทศ ซึ่งผมคิดว่าการ disrupt หรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดและผมเชื่อว่ารุ่นของท่านเนี่ยจะมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงพร้อมๆกับพวกผมที่จะต่อความฝัน ตอนผมอายุเจ็ดขวบผมรู้จักทีวีขาวดำ ตอนคุณอายุเจ็ดขวบสิบขวบ ผมว่าคุณรู้จักโทรศัพท์มือถือแล้วถูกไหม แปลว่าช่วงอายุกระบวนการเรียนรู้ของพวกเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา Generation X Y อะไรต่างๆเนี่ยคนห้าสิบหกสิบเนี่ย ตอนเนี้ย ถ้าคิดไม่ทันเรื่องเทคโนโลยีตกรุ่นแน่นอนตกขอบ ไม่ทันเพื่อน เพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อมั่นในศักยภาพของกลุ่มเยาวชนปวงชนชาวไทย ในรัฐธรรมนูญที่ท่านมานั่งฟังเนี่ย ว่าท่านมีศักยภาพที่ดีกว่า คนที่พยายามเป็นกลุ่มชนชั้นนำในของประเทศไทยณวันนี้ นักการเมืองต้องอาศัยคะแนนนิยมถูกไหม จำไว้เลยนะครับท่านจะเห็นว่าที่ผ่านมาทุกคนโทษว่าคอร์รัปชันเกิดจากนักการเมืองผมถามคำหนึ่งว่าการคอร์รัปชันเกิดจากนักการเมืองฝ่ายเดียวทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ นักการเมืองจะคอร์รัปชันได้มันต้องมีข้าราชการประจำ ช่วยด้วย
ใช่
จริงไม่จริง
จริง
ที่ผ่านมาจับปลัดกระทรวงคนหนึ่งจำได้ไหม มีเงินตั้งกี่ร้อยกี่กี่เกือบร้อยล้านอยู่ที่บ้านน่ะ ใช่ไหมสุดท้ายก็มีข่าวยิงตัวตายเห็นไหม แต่ว่าณวันนี้ถ้าไปดูบ้านผมก็ไม่มีอะไรครับ มีมีบ้านเฉยๆไม่มีเงินสดไม่มีอะไรเพราะเราปฏิญาณตนไว้แล้วครับ คำปฏิญาณตนเป็นเรื่องสำคัญ ผมเข้าไปรัฐสภา ไปเป็นประชุมสภาผู้แทนราษฎรเราก็ปฏิญาณตน จะรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ ผมไปอบรมผู้บริหาร ของกรม การปกครองกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ตื่นเช้ามาแปดโมงเช้าครับ เข้าแถว ปฏิญาณตนจะรักษาไว้ซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่มีคนฉีกทุกที ถามว่าเวลาฉีกแล้วคุณทำไงคุณปฏิญาณตนแล้ว คุณปฏิญาณตนแล้ว พอมีคนฉีกคุณทำไง อ่าผมถามนะณวันนี้ คุณธนาธรไปออกทีวี ยังบอกเลยว่ายังมีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ที่อาจจะมีรัฐประหาร และก็อยากเชิญชวนภาคประชาชนให้ออกมา แต่ว่าพวกเราเป็นกองหน้าแน่นอนผมออกก่อนแน่นอน เราจะกล้าทำกันไหม การเป็นพลเมืองหนึ่งต้องมีความกล้า และอย่ามองนักการเมืองในด้านลบทั้งหมดเพราะในสังคมในสื่อ หลายอย่างที่ผ่านมาพยายามปั่นกระแสให้มองภาพนักการเมืองเป็นภาพลบ ท่านทราบไหมครับว่าธนาธรสั่งพวกผมว่ายังไง หนึ่งสสห้ามหลับในสภา ห้ามหลับนะ
ห้ามดูหนังโป๊ในสภา
เราบอกเราไม่หลับหรอกครับ แต่เวลากระพริบตาถ้ามันถ่ายภาพตอนกระพริบตามันต้องว่าผมหลับแน่ๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับมันใช้กล้องซูมมันใหญ่ยาว แล้วเขาก็มานั่งใกล้ๆพวกเรา แล้วเวลากดชัตเตอร์คนที่ถ่ายภาพเนี่ยคนที่เล่นกล้องก็จะรู้ถูกไหมมันมีระบบชัตเตอร์กดชึบมันชัดๆๆๆคือในหนึ่งวินาหนึ่งวินาทีเนี่ยมันสามารถได้ภาพอะไรมันๆออกไปได้หลับตาแน่นอนคือกระพริบตาก็ได้อะ แปลว่าต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวด แค่ขี้มูกนี่ไม่กล้าแคะเลยครับ แต่มันคืออากัปกิริยาปกติของปุถุชนทั่วไปจริงไม่จริง เวลาคุณคันเนี่ยมันต้องเกาถูกไหม แต่ว่าพอผมคันหน่อย หรือว่าหาวเนี่ยเพราะมันนั่งสิบชั่วโมงอ่ะ มันน่าหาวไหม มันเป็นอากัปกิริยาปกติแต่เขาถ่ายภาพไปในขณะที่ผมกำลังหาวแล้วก็บอกว่าไม่คุ้มกับภาษีราษฎรที่จ่ายไปเพราะมึงไปหลับแน่ๆในหาวแต่ผมยืนยันนะครับว่า มันคืออากัปกิริยาปกติที่ทุกคนเป็นไปได้ คำว่าหลับเนี่ยไม่มีสำหรับสสพรรคอนาคตใหม่แน่นอน และที่สำคัญธนาธรบอกว่า ห้ามทุจริต จงทำงานให้คุ้มค่าภาษีตอนตั้งแต่ผมเป็นสสมีคนตั้งคำถามโอ้ยเงินเดือนคุณสบายเป็นแสนเขาว่าอย่างนี้นะ ผมถามว่าขอบคุณครับที่ท่านตรวจสอบผมว่าผมใช้งบประมาณเงินเดือนเนี่ยคุ้มค่าในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงของผมผมจะใช้เวลาเพื่อพี่น้องประชาชนได้เยอะมากขอบคุณที่ตรวจสอบ ช่วยตั้งคำถามย้อนหลังไปด้วยที่สนชที่ผ่านมาเนี่ย ช่วยตั้งคำถามด้วยสำหรับสนชที่ผ่านมาว่าคุ้มค่าไหมในห้าปีที่ผ่านมามีการตรวจสอบไหม มีการตั้งคำถามไหม ชูสามนิ้วยังโดนจับเลย รังสีมันโรมโดนไม่แปดคดีหัวเราะลั่นเลยรังรังสีมันโรม หลายคนนะครับอย่างไผ่ดาวดินที่ขอนแก่น ก็โดนคดี แค่ไปชูสามนิ้วต่อต่อหน้าประยุทธ์จันทร์โอชา ผมไปโชว์แถวหน้าศาลากลางเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร <laughs> ก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องสำคัญ คุณอย่าให้ใครมากด ความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อย่าให้ใครมามองว่า คุณคือที่แท้คือปวงชนชาวไทยไม่ใช่เด็ก รู้เรื่องสิทธิเด็กมั้งไหมครับไปทำเครือข่ายอย่าลืมนะไปดูเรื่องสิทธิเด็กด้วยหลายๆอย่างเชื่อไหมครับว่าหลายคนมีน้องมีนุ่งหรือตัวประสบการณ์ของทุกท่านเองเนี่ย ตอนไปโรงเรียนกินนมจืดทุกวันไหม ไม่กินทิ้งเพราะแม่งกินทุกวันน่ะใช่ไหม กินมั่งไม่กินมั่งทิ้งทุกวันเฮ้ยเด็กไม่มีสิทธิ์เลือกเลยเหรอ ทำไม ข้าราชการทุกคนหรือหลายคนเนี่ยวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้กินข้าวมันไก่ พรุ่งนี้กินนมจืดพรุ่งนี้กินนมช็อกโกแลตพรุ่งนี้กินนมสตรอเบอรี่พรุ่งนี้กิน โยเกิร์ต แต่พอเป็นเด็กในโรงเรียนโดนจับยัดให้กินนมจืดทุกวัน เกิดอะไรขึ้นครับ สิทธิเด็กไม่มีถูกไหม ทำไมเด็กเลือกไม่ได้ เพราะเด็กอยู่ในสภาพที่ไม่มีข้อต่อรองใดๆ และอยู่ในสภา <coughs> อยู่ในสภาพในโรงเรียนเนี่ยจะมีอำนาจนิยมสูง หลายคนมีประสบการณ์โดนไถหัวไหมโดนไหม ใครโดนบ้าง <laughs> โดนมีคนพยักหน้าผมก็โดน มาไถหัวผมเนี่ยผมถามว่าเฮ้ยแล้วเด็กทุน เอ เอฟ เอส อเมริกัน ที่มันมาเรียนกับผมสมัยมัธยมเนี่ยทำไมมันไว้รองทรงยาวล้อหล่อวะ แล้วทำไมผมต้องมาเข้มงวดทำไมโรงเรียนที่ผมอยู่ประจำต้องมาเข้มงวดเรื่องไถทรงผมผมซึ่งมันเป็นการละเมิดสิทธิในเนื้อตัวร่างกายคนอื่น ผิดกฎหมายผิดศีลธรรม เรื่องของวันนี้เรื่องสิทธิหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจริยธรรมด้วยนะครับ หลายอย่างในกฎหมายรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะนะครับมีคำว่าเปิดโอกาส
เปิดตรงไหน
รัฐธรรมนูญถือเป็นรัฐธรรมนูญที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ นี่เอกสารทางทางทีมงานเอามาให้ผม คำว่าเปิดโอกาสเนี่ยแปลว่าคุณกุมอำนาจอยู่ และเปิดให้คุณ แต่ผมแอนตี้คำนี้มาตลอดนะครับ สิทธิมีอยู่ในตัวตนทุกคน คุณไม่สามารถมาเปิดโอกาสพวกผม เรามีสิทธิมีโอกาสอยู่แล้วในมือ ไม่ต้องให้ใครมาเปิดโอกาสนึกออกไหมครับ คุณเคยได้ยินคำว่าสภาพความว่าลงพื้นที่ไหมครับ วันนี้ผู้ว่าการจังหวัดพังงาลงพื้นที่พบประชาชน วันนี้ หัวหน้าสำนักงานผู้อำนวยการกองลงพื้นที่พบประชาชนแปลว่าคุณอยู่ สูงไหม ลงพบประชาชนถูกไหม แปลว่ามีการแบ่งอะไรครับ แบ่งชนชั้น ผมแอนตี้คำนี้มาตลอดในรันร่างหนังสือราชการของผม ถ้าทีมงานร่างหนังสือแล้วผมผ่านแฟ้มนะหัวหน้าครับท่านผอครับ ถ้าบอกว่าลงประชาชนผมขีดทิ้งว่าไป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 แก้ใหม่แปลว่า เข้าพื้นที่ครับ ต้องเข้าพื้นที่พบประชาชน แปลว่าคุณอยู่ในระดับเดียวกันอย่าลงไปพบประชาชน คำบางคำเหล่านี้คือการแบ่งชนชั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังแล้วต้องช่วยกันนะครับ ว่าการเป็นพลเมือง หนึ่งความกล้าที่ผมบอกกล้าไหม กล้าแล้วโปรเทคตัวเองได้ไหม กล้าแล้วมีแนวร่วมเพิ่มไหม คำนิยามเครือข่ายเมื่อกี้ใครจำได้นะครับ ก็ลองจดไว้ เอาไปใช้เป็นประโยชน์นักวิชาการหลายคนก็ ฟังคำนิยามของผมคำว่าเครือข่ายก็หลายคนก็ถูกใจก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ พรรคการเมืองครับ เรื่องประชาธิปไตยมันเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองแน่นอนไม่พูดถึงพรรคการเมืองไม่ได้ พรรคการเมืองมีคำนิยามนะครับคือคณะบุคคลที่รวมตัวกันเป็นองค์กรถาวรมีแนวความคิดเห็นสอดคล้องต้องกันในหลักการอำนวยการปกครองประเทศ และมีจุดมุ่งหมายเพื่อเอานโยบายเหล่านั้นมาบริหารประเทศ พร้อมกับต้องส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง นี่คำนิยามพรรคการเมืองชัด แต่บางพรรคไม่ส่ง เกิดอะไรขึ้นครับเห็นไหม พรรคอนาคตใหม่ หัวหน้าธนาธรบอกเลย ห้ามประท้วงเฟื่อฟ้าเหมือนสภาที่ผ่านมา ห้ามยกมือเทคนิค เราเนี่ยเคยเป็น ผู้ชมมาก่อน ในสภาเนี่ยเวลามีการประท้วงเล็กๆน้อยๆอะไรมันมันอึดอัดอ่ะ มันเล่นเกมอะไรกันวะพวกสสพวกนี้ มันทำให้รู้สึกเสียเวลาแทนที่จะเข้าเนื้อหาสาระสั้นเร็วกระชับไม่อะเดี๋ยวประท้วงนั่นนี่นั่นกันเราเลยตั้ง ยกระดับครับตั้งยกระดับการพัฒนาสสว่าถ้าคุณจะประท้วงกรุณาประท้วงให้เข้าประเด็นของข้อบังคับการประชุมสภา และ ฟังประธานสภาเป็นหลักเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมซึ่งเป็นสสหน้าใหม่ก็จะไปอบรม ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานทางรัฐสภาทางสสที่ ที่จัดโครงการลักษณะเช่นนี้ซึ่งผมตั้งใจแน่นอนว่ายังไงต้องไปร่วม ไปเช้าก่อนแน่นอนไปก่อนแล้วกลับหลังด้วยแน่นอนครับแล้วไม่หาวไม่หลับ แล้วเนื้อหาสาระการประชุมเนี่ย หลายท่านที่ถ้ารู้จักผมดีนะประชุมเสร็จปั๊บผมสรุปเนื้อหาในฐานะเป็นเลขาเลขาการประชุมเป็นกลอนครับ ผมจะสรุปเนื้อหาให้ชัดเป็นกลอน พูดถึงเรื่องคำนิยามแล้วนะครับ ผมผมฉีดวัคซีนให้ท่านเรื่อง การเป็นหัวใจนักปราชญ์แล้วนะ อย่าลืมเรื่องกาลามสูตรนะครับ คุณสมบัติของพลเมือง ต้องมีหลักกาลามสูตรกำกับ คืออย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ทุกวันนี้ แชร์มั่วใช่ไหม ตัดต่อมั่วไปหมด สื่อมวลชน สื่อเนี่ยไอ้ที่อยู่ในมือเยอะแยะไปหมด บางคนก็มาแล้วเช้าๆไอ้พวกสวัสดีตอนเช้าอย่าพูดถึงเลยเบื่อ ส่งมาได้แล้วสถิติที่ผ่านมาหลายคนนะไอ้สวัสดีตอนเช้ามาจากคนอายุเกินหกสิบทั้งนั้น ผมนี่ไม่ตาหลับเลยว่าเจ้าเอื้อน คือบางทีเป็นมารยาทอะเราก็เออกดไลค์กลับไปขอบคุณนะครับสวัสดีตอนเช้าเดี๋ยวเขาจะหาว่าสสไม่มีมิตรไมตรีกันอีกเลยถูกไหม แต่จริงๆแล้วเขาตั้งเป็นระบบแล้วอะกดปิ้งเดียวให้สวัสดีตอนเช้าหมดเป็นร้อยคนแต่เราก็ต้องตอบเป็นมารยาทถามว่าได้อะไรขึ้นมากับการสื่อสารลักษณะอย่างนี้ถูกไหม ผมเชื่อว่าหลายคนไม่เอา เกม อาร์ โอ วี ใครเล่นบ้างยกมือหน่อย อ่ามีคนเล่นอ่ามีคนเล่นเดี๋ยวกระบี่เราจัดแข่งครับในนามพรรคอนาคตใหม่ นี่ อ่า เราจะมีกิจกรรมลักษณะนี้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จงมีความกล้าในการคิดนอกกรอบ ผมเล่าประสบการณ์ ในการคิดนอกกรอบหลายอย่างนะครับเล่าประสบการณ์ก่อน เพราะว่ามันจะเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่า <coughs> สมัยที่ หลายปีก่อนมีณวันนี้ทุกคนเห็นเป็นเรื่องปกติเห็นพารามอเตอร์บินไหมครับ เครื่องร่อนเครื่องบินล่มร่อนนะครับ
เคยเล่น
เคยเล่นด้วยป่ะจริงป่ะ ผมเป็นหนึ่งในสิบของการบุกเบิกพารามอเตอร์ในประเทศไทยรุ่นแรกๆปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ที่มีคนเล่นอยู่
เล่นมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ผมเล่นกับพี่ผมเล่น
ไม่มีใครเชื่อว่า พอผมมาบินตามต่างจังหวัดเนี่ยพอบินลงปั๊บ นึกว่ารั่งว่ะ สามจังหวัดก็ไปมาแล้วไปทั่วประเทศไทยเบิกเบิกใหม่ๆนึกว่านึกว่าฝรั่งแปลว่าอะไรครับ ฐานความคิดคุณเนี่ย คนไทยทำไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ย ใช่ไหม วันนี้ผมมารณรงค์ให้ปวงชนชาวไทยที่อยู่ในเนี้ยที่เป็นเยาวชนต่างๆเนี่ย ท่านมีลิขสิทธิ์บางอย่างไอเดียสมองปัญญาประดิษฐ์ของท่านบ้างไหมในในสมองของท่านมีลิขสิทธิ์ส่วนตัวบ้างไหม เป็นคำท้าทายนะ ผมให้เป็นคำท้าทายสำหรับหลายคนว่า ถ้าท่านคิดอะไรได้ จงสร้างนวัตกรรมที่เป็นลิขสิทธิ์ของท่าน ให้จงได้ และท่านก็จะมีความแตกต่าง จงเข้าไปเรียนรู้ตลาดหุ้น จงเข้าไปเรียนรู้วิธีคิดของการเป็นนักสู้ แรงงาน จงเรียนรู้ หลักวิชาชีพที่ท่านประกอบหลักวิชาชีพ ที่ท่านจะต้องไปทำในอนาคตแต่ยึดมั่นในอุดมการณ์ อย่าให้เป็นแบบคนบางคนนะครับ ผมไปเจอครับประชุมสภา สวัสดีจัน เติ้นสอนผมเรื่องประชาธิปไตยอยู่นี่วันเพลือวันนี้เติ้นยกมือให้เผด็จการ ผมไม่ยกมือไหว้อะครับ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยผมบอกคุณก็เป็นสสแม้คุณเป็นอาจารย์ แต่วันนี้คุณทรยศอุดมการณ์ คุณสอนผมให้เป็นคนรักประชาธิปไตยอ่ะ เคารพความคิดเห็นของคนคนส่วนใหญ่ของประเทศอ่ะ และตอนคุณหาเสียงคุณบอกไม่เอาประยุทธ์ด้วยซ้ำอ่ะ แล้ววันที่ยกมือโหวตประยุทธ์คุณก็ยกมือโหวตผมก็เลยถามตรงหน้าห้องน้ำนั่นแหละ อาจารย์ผมครับ ไม่บอกว่าใครอันนี้เล่าให้ฟัง ถามว่า ทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนี้ นะครับผมยังรณรงค์แล้วก็ยังเชิญชวนแล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าสสพรรคอนาคตใหม่ ยืนยันยึดมั่นในอุดมการณ์แน่นอนครับเราไม่มีขายตัวเดี๋ยวงูเห่าค่อยเล่านะตอนท้าย มีเนื้อหาอีกนิดหน่อยไปเรื่อยๆนะ เรื่องของ สิทธิในการเคารพ เคารพหน้าที่เคารพตัวเองอะไรต่างๆในเชิงวิชาการเนี่ยมีเยอะ เคารพท้องถิ่นด้วยครับ ท่านเชื่อไหมครับสิบกว่าปีที่แล้ว ราชการส่วนกลางมาในพื้นที่จังหวัดกระบี่ จัดประชุมในโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งใครไปสุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปีกระบี่มาแล้วมั้งครับ ไปละไปยังไปยังนี่ใกล้แค่นี้เองนะ ขอท่านผอ.จงเดือนไปตอนเย็นๆก็ได้ สุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปีที่ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เจอคำนี้แล้ว และมีแหล่งสุสานหอยเป็นหอยน้ำจืดแล้วก็มี สามสี่ จุดตรงนั้นนะครับไปศึกษาไปดูได้ วันหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีก่อนนักวิชาการที่กรุงเทพมาประชุมที่จังหวัดกระบี่ เชิญภาคเอกชนหัวหน้าส่วนราชการไปนั่งคุยบอกว่าสุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปีตอนนี้ วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วเหลือสี่สิบห้าล้านปี ต่อไปคนจังหวัดกระบี่จะต้องไปเที่ยวสุสานหอยสี่สิบห้าล้านปีแล้วนะ ในห้องประชุมโอ้ทุกคนเออดีใจมากเลย ข้าราชการส่วนกลางนักวิทยาศาสตร์ใหญ่มาบอก ผมยกมือถามว่า ท่านครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมรู้จักสุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปี วันนี้ถ้าท่านจะให้เปลี่ยนช่วยตอบคำถามผมก่อน หนึ่ง ท่านเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์มาใช่ไหมครับไหนใครเรียนวิทยาศาสตร์มาบ้าง เรียนสายวิทย์ไม่เรียนสายวิทย์ก็ต้องรู้แล้ววะ อะไรเล็กสุด โปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอน มีอะไรเล็กอีก ควาร์กเดี๋ยวนี้เล็กกว่าควาร์กอีกถูกไหม ผมถามเขาว่าท่านนักวิชาการครับ อีกสิบปีข้างหน้าถ้าวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่าสุสานหอยที่ผมรู้จักเจ็ดสิบห้าล้านปีวันนี้ท่านบอกสี่สิบห้าล้านปี ถ้าอีกสิบปีข้างหน้าวิทยาศาสตร์พิสูจน์ว่าสุสานหอยบ้านผมเหลือสิบห้าล้านปีผมต้องเปลี่ยนตามท่านไหม เปลี่ยนไหม ที่ประชุมยกมือให้ความเห็นสนับสนุนผมทั้งหมดว่าหนึ่งไม่เปลี่ยน โดยมีสตอรี่เรื่องเล่าด้วยซ้ำ ถูกไหม เราเล่าได้นี่ครับ แต่ถ้าคุณมายัดเยียดความคิดบอกว่าท้องถิ่นคุณต้องเปลี่ยน เพราะฉันพิสูจน์มาแล้วคุณไม่ได้เก่งกว่าฉันฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่กทมขอเปลี่ยนเป็นสุสานหอยสี่สิบห้าล้านปีป้ายที่สนามบินต้องเปลี่ยนป้ายที่สุสานหอยต้องเปลี่ยน คุณเอาไหมอ่ะ ผมบอกว่าผมไม่เอา ผมยืนยันเจ็ดสิบห้าล้านปีแต่มีสตอรี่เล่าสำหรับนักท่องเที่ยวมีป้ายอธิบายครับ นั่นคือวิธีคิดของการเคารพท้องถิ่นใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนี่นี่คือประสบการณ์ที่มาเล่าให้พวกเราฟังว่าคุณกล้าก้าวข้ามความกล้าเหล่านั้นออกมาเสนอความคิดคุณไหม จริงไหม เออ หลายอย่างนะครับวิธีคิดของของคนที่เป็นพลเมืองเนี่ยต้องกล้า และต้องมีความเห็นแย้งเป็นกระบี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ หัวหน้าส่วนราชการมาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่งรถไปเกาะลันตาเคยไปไหมใครไปมั้ง
ไปมาแล้ว
เกาะลันตาลันตา เคยไปแล้ว ตอนนี้มีสะพานนะมีแพช่วงหนึ่ง เขาบอกว่าโอ้ดีมากเลยเกาะลันตาเนี่ยถนนมันลูกรังนะฝรั่งชอบ ต้องดูธรรมชาติดิบๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องลาดยางหรอกพี่ ผมก็มองหน้าในรถบอกโอ้โหไอเดียมึงดีชิบหายเลยมึงขายความลำบากกูเนี่ยนะ คนเป็นโรคปอดเท่าไหร่ เวลาฝนตกถนนลื่นเท่าไหร่รถล้มเท่าไหร่เวลาแล้งหน้าแล้งฝุ่นเท่าไหร่เป็นโรคปอดเท่าไหร่คุณเอาความลำบากของคนในพื้นที่มาเป็นจุดขายนักท่องเที่ยว แล้วคุณบอกให้คงสภาพแบบนั้นเอาไว้ไหวไหมครับ
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวนะครับ นี่คือการเคารพท้องถิ่นนอกจากเคารพหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะถูกไหม นี่คือเคสตัวอย่างที่ผมพยายามมา ยกให้พวกเราได้เห็นภาพนะครับ ประชาธิปไตยของพวกเราเนี่ยมันต้องเป็นประชาธิปไตยที่เป็นนานาอารยะนะครับ มีการตรวจสอบถ่วงดุล แล้วก็มีข้อตกลงมีวาระ สี่ปีเลือกทีถูกไหม วันนี้คุณไม่พอใจอีกสี่ปีเลือกใหม่ถูกไหมแต่ประเทศไทยที่ผ่านมาพยายามจะปั่นกระแส สร้างความเกลียดชังให้กับ นักการเมืองอะไรก็โทษนักการเมืองโทษไปหมดและ พยายามจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเพื่อมาบอกว่าจะสงบสยบ ความวุ่นวายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
วุ่นวายภายใน
จริงๆเราย้อนไปหลายหลายปีที่ผ่านมาจะเห็นว่า ประเทศไทยถ้ามันถ้ามันรัฐประหารดีจริงป่านนี้มันเจริญไปแล้ว มันไปไกลกว่าแล้ว สมัยผม ออยู่มสามเนี่ย ผมก็ได้ยินคำว่าโชติช่วงชัชวาลท่อแก๊สในประเทศไทย มันต้องรวยโอ้ดีใจกันใหญ่เลยโชติช่วงชัชวาล จนปัจจุบันมันก็ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนา แล้วบางคนบอกว่าจริงๆ